วันนี้เวลา 14:06 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยัง Iconsiam Art and Cultural Space ชั้น 8 ศูนย์การค้าไอคอนสยาม ทรงเปิดตัวหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 3 Thai Textile Trend Book Spring and Summer 2023 และทรงร่วมการเสวนาวิชาการ การส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี 2565 ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม จัดขึ้นจนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ เพื่อรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับผ้าไทยในมิติต่างๆ ที่เป็นสากล มาพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทย ในการเสริมสร้างและเผยแพร่ภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัยให้แก่วงการผ้าไทย เป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างสรรค์ และเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ รวมทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และเพิ่มพูนทักษะความรู้ให้แก่กลุ่มผู้ประกอบการผ้าไทยในทุกระดับด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย ภายใต้แนวคิด วัฒนธรรมอันเคลื่อนคล้อย Moving Culture ที่ได้แรงบันดาลใจของบรรยากาศฤดูร้อนของประเทศไทย โดยทำการศึกษาควบคู่ไปกับงานภูมิปัญญา และงานหัตถศิลป์ สะท้อนถึงแนวความคิดผ้าไทยหลายชนิด ที่มีที่มาจากวัฒนธรรมอื่น ๆ ที่แสดงให้เห็นถึงธรรมชาติของวัฒนธรรมที่ไม่ตายตัว แต่มีการปรับตัวและแลกเปลี่ยนของอัตลักษณ์ประจำถิ่นเกิดขึ้นอย่างช้า ๆ และต่อเนื่อง โดยมีผ้าไทยประจำฤดูกาลได้แก่ ผ้าบาติกและผ้าขาวม้า เป็นตัวอย่างของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศไทย และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการจัดแสดงผลงานการออกแบบ Limited Edition ของแบรนด์ชั้นนำเพื่อนำเสนอแนวคิดหลักและเทรนด์ทั้ง 5 ประจำฤดูกาลนี้ ได้แก่ มิติแห่งความฝัน Dreamcatcher ตัวตนข้ามวัฒนธรรม Expressive Exotic ความไม่สมบูรณ์ที่งอกงาม Vibrant Variegation อารยธรรมแห่งโลกใหม่ Neo Tribe และมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ Natural Extraction ซึ่งแสดงสีสันรูปทรงรายละเอียดและวัสดุที่ช่วยพัฒนางานหัตถศิลป์ของไทย ให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมร่วมสมัย โดยเฉพาะโทนสีที่จะเน้นเฉดสีที่หลากหลายมากขึ้น และเป็นโทนสีที่แปลกแตกต่างออกไปจากเดิม เพื่อให้ศิลปิน นักออกแบบ ช่างทอผ้า ชุมชน สามารถนำไปใช้ได้อย่างหลากหลายรูปแบบ และมีมิติในการใช้สีมากขึ้น ในการนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 3 แก่คณะผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นหนังสือที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับงานผ้าไทย และเทรนด์แฟชั่นระดับโลก เพื่อนำเสนอแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักออกแบบ ช่างทอผ้า ชุมชน และผู้ประกอบอาชีพทุกสาขา โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงรับหน้าที่เป็นบรรณาธิการบริหาร โดยทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร ให้สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัว ควบคู่กับการถนอมรักษาสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ จากนั้นทรงร่วมการเสวนาวิชาการ การส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี 2565 ร่วมกับนายกลวิทย์ เหล่าสุขศรี บรรณาธิการบริหาร นิตยสารโวกประเทศไทย และนายชนันรัตน์ ธนเศรษฐการ ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย โดยมีพระดำรัสถึงหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 3 ที่ทรงนำประสบการณ์จากการเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่ต่างๆ มาทรงออกแบบเป็นแนวคิดของหนังสือเล่มนี้ ซึ่งสามารถนำมาเป็นตำราเรียนสำหรับนักศึกษาได้
หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ Made in Thailand แล้วก็สามารถ ใช้ได้กับ นักเรียนนักศึกษาเป็นตำราเรียนที่มีความเท่าเทียมกัน แล้วก็เป็นตำราที่นอกจาก เป็นตำราไทย ที่เทียบเท่ากับตำราฝรั่งที่ราคาสูงเหลือเกิน แล้วก็ ทุกคนสามารถเอาไปอ้างอิงได้ ใน บทเรียน การทำมาอาชีพ ความเป็นครู ความเป็นดีไซเนอร์ หรือความเป็น อาชีพของทุกท่าน ก็ ขอให้ใช้ให้ถูก เมื่อใครใช้ให้ถูก มันก็จะไปได้ด้วยดี นะคะ ก็แค่ขอให้ทำความเข้าใจ เพราะว่าอันนี้คือง่ายมาก ง่ายแล้ว แล้วก็อ่านแบบเดียวฉันเข้าใจ ถ้าไม่อยากอ่านดูสี และสามารถ interpret ได้ต่อ เพราะว่าสามเล่มนี้แล้วเนี่ย ข้าราชการทุกท่านที่นั่งข้างหน้าเนี่ย เข้าใจแน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะเราพูดแค่ว่าเปิดหนังสือ ดูไปทีละหน้าสองหน้า เราจะพูดแต่เรื่องเดิมๆ แล้วก็เป็นเรื่องเดิมๆที่มันค่อยๆขยับทีละนิดทีละหน่อย แล้วก็มันมีความหมายที่ดีนะคะ